ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาฆ้องชัย อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง ภายใต้การนำของนายสำเริงสุจิตกุล ประธานศูนย์เครือข่าย โดยมีคณะกรรมการบริหารดังนี้ นายสำเริงสุจิตกุล ประธานศูนย์เครือข่าย นายเทิดเกียรติขูรูรักษ์ รองประธานศูนย์เครือข่ายคนที่หนึ่ง นายอารมณ์จารุทรัพย์สดใส รองประธานศูนย์เครือข่ายคนที่สอง นายเทิดชัยบัวอาจ เลขานุการศูนย์เครือข่าย โดยมีผู้บริหารโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายเป็นกรรมการ มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน สิบหก โรงเรียน แยกเป็นโรงเรียนขยายโอกาสจำนวน สี่ โรงเรียน โรงเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน สิบสอง โรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน แยกเป็นระดับประถมวัยจำนวน สามร้อยหนึ่ง คน ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งพันสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน แปดสิบหก คน ข้อมูลโรงเรียนในสังกัดศูนย์เครือข่าย พัฒนาคุณภาพการศึกษาฆ้องชัย จำนวน สิบหก โรงเรียน ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนวังยางวิทยาคาร โดยการนำของนายสมควรศรีชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนวังยางวิทยาคาร มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน สิบแปด คน มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน สอง โรงเรียนโนนแดงราชประสิทธิ์ โดยการนำของนายพัฒพงษ์นาสมใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนแดงราชประสิทธิ์ บุคลากรมีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ด คน มีจำนวนนักเรียน หกสิบ คน สาม โรงเรียนโคกประสิทธิ์วิทยา โดยการนำของนางรุ้งเพชรหัตถามาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนโคกประสิทธิ์วิทยา มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สิบห้า คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน สี่ โรงเรียนบัวสะอาดส่งเสริม โดยการนำของนายอวิรุธมูลเอก ผู้อำนวยการโรงเรียนบัวสะอาดส่งเสริม มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น หก คน จำนวนนักเรียน ห้าสิบห้า คน ห้า โรงเรียนเหล่ากลางร่วมวงวิทยา โดยการนำของนายธนากมลตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนเหล่ากลางร่วมวงวิทยา มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สิบสาม คน มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน หก โรงเรียนดอนแคนโนนเปลือยวิทยา โดยการนำของนายเทิดเกียรติขูรูรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนแคนโนนเปือยวิทยา มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบหก คน เจ็ด โรงเรียนโนนศิลาสว่างวิทย์ โดยการนำของนายอารมณ์จารุทรัพย์สดใส ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนศิลาสว่างวิทย์ มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สิบสาม คน มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน แปด โรงเรียนโนนเขาเหล่าใหญ่ราชส่งเสริม โดยการนำของนางจงกลภูลวรรณ ครูรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนโนนเขาเหล่าใหญ่ราชส่งเสริม มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น เก้า คน มีจำนวนนักเรียน เก้าสิบ คน เก้า โรงเรียนกุดฆ้องชัยวิทยา โดยการนำของนางสาวสิริวรรณเหล่าว่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนกุดฆ้องชัยวิทยา มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น เจ็ด คน มีจำนวนนักเรียน แปดสิบสาม คน สิบ โรงเรียนโนนชัยประชาสรรค์ โดยการนำของนางจิราพรนาจรูน ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนชัยประชาสรรค์ มีบุคลากรทั้งสิ้น เจ็ด คน มีจำนวนนักเรียน สี่สิบสาม คน สิบเอ็ด โรงเรียนน้อยดอนข่าประชาสามัคคี โดยการนำของนายธนพลศิลาจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนน้อยดอนข่าประชาสามัคคี มีบุคลากรทั้งสิ้น เจ็ด คน มีจำนวนนักเรียน หกสิบเจ็ด คน สิบสอง โรงเรียนหนองเม็กวิทยา โดยการนำของนางสุพรรณิกานาชัยฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองเม็กวิทยา มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น หก คน มีจำนวนนักเรียน ห้าสิบสาม คน สิบสาม โรงเรียนหนองคูวังเดือนห้าวิทยา โดยการนำของนายวีระเดช ณรินรำ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองคูวังเดือนห้าวิทยา มีบุคลากรทั้งสิ้น สี่ คน จำนวนนักเรียน สามสิบห้า คน สิบสี่ โรงเรียนท่าเยี่ยมหนองคล้าประชาส่งเสริม โดยการนำของนายสมควรศรีชมพู ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าเยี่ยมหนองคล้าประชาส่งเสริม มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สาม คน มีจำนวนนักเรียน ยี่สิบเจ็ด คน สิบห้า โรงเรียนบ้านชาติวิทยาคาร โดยการนำของนายเทิดชัยบัวอาจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชาติวิทยาคาร มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น หก คน มีจำนวนนักเรียน หกสิบสาม คน สิบหก โรงเรียนท่าแห่วิทยาคม โดยการนำของนายสำเริงสุจิตกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าแห่วิทยาคม มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น เก้า คน มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน